นั่งยองยออยู่บนตอ ข้างหัวคะนา ศอกข้างเข่า มือคีบกอกยา นั่นคือท่าประจำของพ่อ เครื่องแบบโสมโสม เสื้อเปื้อนโคลนกางเกงมอซอ <laughs> เพลงนี้เพลงพ่อจริงๆนะ เพลงของพ่อโดยเฉพาะเลยสมัยนั้นสมัยพ่อทำนาอยู่นะฮะ นะครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้วนาปลูกแต่ถั่ว ปลูกถั่วปลูกข้าวโพด นะฮะ เลี้ยงวัว3 ตัว นะครับเดี๋ยวนี้นะอาชีพพ่อแล้วก็กรีดยางบ้างเป็นบางครั้งคราว <laughs> อยากจะเป็นเศรษฐีแล้วเนาะพ่อผมตอนนี้นะ นะฮะ สวัสดีเพื่อนๆนะครับด้านหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น Good morning. How are you today? I'm fine, thank you. And you? Sit down, please. นะครับวันนี้น้าหนวดก็ไม่ได้มาทางช่องนี้เนี่ยนานเติบแล้วนะครับ ก็ หลายเดือนอยู่ นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายผมมา Update มะเดื่อฝรั่งที่เสียบใส่ตอของมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยให้พี่ๆได้ดูกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่อยู่ช่องนี้ยังไม่ได้ไปอยู่ช่องหลักของน้าหนวดช่องหลักมีช่องหนึ่งนะชื่อช่องว่าเดโชสุขอินนะครับเดโชสุขอินก็คือ ชื่อที่คุณพ่อตั้งให้ตั้งแต่ เกิดมาเลยนะครับวันนี้ก็เราก็มา Update มะเดื่อฝรั่งที่เสียบใส่ตออุทุมพรผมเชื่อว่ามีพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ เคยดู มาตั้งแต่ต้นแล้ว มะเดื่อฝรั่งแปลงนี้ที่น้าหนวดทำไว้เนี่ย ตั้งแต่สมัยผมปลูกมะเดื่ออุทุมพร น้ำท่วมตอมะเดื่ออุทุมพรก็ยังอยู่ได้ จนมาวันนี้น้าหนวดเสียบไปนี่เสียบไม่นานนะ เสียบไม่นานไอ้ที่เสียบนานๆอยู่ฝั่งโน้น แต่ตอนนี้ก็ถูกตัดหมดแล้วเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมันเสมอกันมันดูแล้วมันดูสวยงามดี นะครับจะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะ พอดีเลยนะฮะนี่นะครับ มีสรรพสัตว์ทั้งหลายมาอยู่นำนะ พาราเลียนะฮะพาราเลียก็บินกันว่อนเลยนะเหมือนกับว่าเป็นสวนสนุกของเพลี้ยเลยตอนนี้นะเนี่ยเห็นไหมฮะ ตอนนี้แผลก็เริ่มโอเคนะครับ แผลก็เริ่มโอเค นะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเสียบมะเดื่อฝรั่งใส่ตอของมะเดื่ออุทุมพรได้ นะครับแล้วทีนี้หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ หลังจากนี้ถ้าคุณอยากจะกินผลมะเดื่อฝรั่ง ให้คุณบำรุงเขาให้สมบูรณ์ แต่ถ้าคุณไม่บำรุงเขาจะเป็นอย่างไร เขาก็แค่ไม่ต่อยอดเฉยๆ กิ่งเขาก็จะแกลนๆ แค่นี้ฮะพอกิ่งแกลนๆวันไหนคุณมาบำรุง วันนั้นคุณก็ จะได้กินผล ง่ายมากเพราะว่าตออุทุมพรเป็นตอที่ทนและอึดมาก สามารถที่จะสะเทินน้ำสะเทินบก ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่ เรากำลังจะเข้าสู่หน้าฝนและเดี๋ยวพอเข้าสู่หน้าฝน แถบบริเวณนี้น้ำก็จะท่วมหมดแล้วเรามาดูกันว่า มะเดื่อฝรั่ง อยู่ในน้ำ มะเดื่อฝรั่งลอยน้ำจะเป็นยังไงนะฮะส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้แค่มา Update ให้ดูเฉยๆว่าตอนนี้น้าหนวดได้เสียบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะที่เสียบนะฮะแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง ฝั่งนี้คนครึ่งหนึ่งฝั่งโน้นครึ่งหนึ่ง ฝั่งโน้นฝั่งโน้นยังไม่ได้เสียบนะน้าหนวดเพิ่งตัดแต่งตอใหม่ นะครับเพื่อ ยกระดับให้ตอของเขาเป็นสาวเดี๋ยว อาจจะมาทำคลิปใหม่ให้ดูอีกสักทีหนึ่งด้วยนะฮะเรื่องของการแต่งตอ นะครับวันนี้ดูตรงนี้ไปก่อนว่าโกเดินดูสักหน่อยนึงนี่ก็มีหลายสายพันธุ์นะตอนนี้ก็มีบารอนเน่นะฮะมีบารอนเน่ มีบรูซนะครับ นะฮะมีบรูซนี่ อันนี้นี่ปีเตอร์ฮันนี่นี่
นะอันนี้เป็นยังไงอันนี้
อันนี้ปีเตอร์นี่ อันนี้ เป็นอย่างเนาะ อันนี้ มีขวับ
โดนไม้กอล์ฟเหรอคะ
เครื่องตัดหญ้า ไม้กอล์ฟอะไรล่ะนี่อันนี้โดนเครื่องตัดหญ้าไปแต่ไม่เป็นไรเวลาเขาเดินเครื่องตัดหญ้าเนี่ยนะครับเราก็ปล่อยเขาไว้แบบเนี้ย นะฮะเดี๋ยวเขาก็จะแตกกิ่งออกมาใหม่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงเขาเขาจะขึ้นต้นมาใหม่มันอวบนี่ต้นนี้ก็โดนเครื่องตัดหญ้าเลยนี่คุณดูนี่ ตอหลักของเขาน่ะ ใหญ่มากจริงๆอะตอเนี้ย ผมให้ดูนะ มีอยู่ผม มีจักตัวอยู่บ่
เหมือนขุดหาปูเลยค่ะ
ได้อยู่ได้สักมื้ออยู่บ่มื้อนี้ แมงอันนั้นอ่ะนะ แมงกินูน โอ้บ่แม่น โอ้มันอยู่ข้างล่างไปแล้วอยู่ลึกไปแล้วรากก็ออกใหม่ไปแล้วมันกลบไปแล้วนะครับกลบตอไปแล้ว
มันลึกแล้วลึกแล้ว มันกลบแล้วมันกลบแล้วค่ะ
นี่ปิดไว้ปิดไว้
อันนี้คือปุ๋ยใช่ไหมคะนั่นหนู
เอาขี้งัวนั่นแหละฮะนี่ใส่ขี้งัวนะครับ ก็จะโตไวแข็งแรงนะครับ เนี่ย ปลูก ถ้าเราเสียบติดปุ๊บเนี่ยการดูแลบำรุงรักษาเนี่ยง่ายมากสำหรับ มะเดื่อฝรั่งตออุทุมพร แต่ช่วงแรกเนี่ย ที่ประสบปัญหากันเยอะเหลือเกินแล้วก็หลายๆคนเนี่ย นะครับก็ มีประเด็นกันอยู่ ยาวนานมากมากเลยสมัยก่อน นั่นก็คือพอเสียบแล้ว กิ่งมันดีดมันดีดมันถีบมันหลุด มันฉีกอะไรประมาณนี้ มันก็มีวิธีแก้นะแล้ววิธีแก้เนี่ย ง่ายง่าย วิธีแก้ยังไง เดี๋ยวค่อยมาดูกัน คลิปต่อไป นะแต่ใครที่ดูอีกช่องหนึ่งอาจจะดูรู้แล้วนะแต่คนที่ยังไม่รู้เนี่ยก็ต้องรอคลิปต่อไปแล้วกัน พอยังโกวันนี้ อ๋อมาดูต้นนี้โอ้โกบอกว่ามาดูต้นนี้สักหน่อยหนึ่ง ต้นนี้คือต้นที่รอดจากพายุ นะต้นนี้เป็นต้นที่เสียบรุ่นแรกนะอายุเนี่ย เกือบ3 เดือนแล้วตอนนี้ ยังไม่ถึง3 เดือนนะเนี่ย
2 เดือนกว่าใช่ไหม
2 เดือนกว่าสูงกว่าน้าหนวดแล้วตอนนี้สูงประมาณ2 เมตร โอ้ ประมาณเกือบ3 เมตรละโก นะถ้าชายคาเนี่ยก็3 เมตรพอดี ไอ้ข้างบนน่ะ ตัวนี้ก็เกือบ3 เมตรแล้วนะครับสูงตัวนี้เริ่มออกผลแต่ผลตรงนี้ก็จะเป็นผลจาก กิ่งกระโดงนะฮะอาจจะไม่ใช่ผลที่แบบ perfect cement สักเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเคตัวนี้เป็นบูธนะฮะตอนนี้มี3สายพันธุ์มีบารอนเน่มีบูธ นะครับแล้วก็มี คุโรมิสุ นะครับก็ถือว่าสวยงามต้นนี้จริงๆแล้วก็ รอดพายุมาได้ที่รอดพายุมาได้เนื่องจากว่าแผลเขาสมานได้ดีมากตอนนั้นแล้วก็ไม้อยู่ชายคาส่วนต้นนี้โดนพายุหักไปกิ่งหนึ่ง ก็เหลืออีกกิ่งหนึ่งไว้พอได้แก้ กิ่งที่มันยังเล็กๆอยู่เนี่ยพวกนี้มันจะรอดคุโรมิสุเนี่ยมันจะโตช้ากว่าพวกบาโลเน่นะมันก็เลยรอดนะครับ เนี่ยนะครับให้ดูกัน แบบนี้ก็คือแผลเขาสมานได้ดีเพราะว่ากิ่งเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็ไม่แก่จนเกินไป นะเดี๋ยววิธีการเสียบนะเรื่องของความอ่อนความแก่ของกิ่งอะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวน้าหนวดเนี่ยจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งวันนี้ร้อนมากนะตอนนี้ดูนี่ ร้อนจนเห็นเหือใคร นะฮะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็แค่มาอัปเดตให้ดูเฉยๆพี่ๆก็ได้เห็นว่า น้าหนวดยังปลูกอยู่ ไม่ได้ปลูกตอมะเดื่ออุทุมพรตั้งไว้ทิ้งไว้ขว้างนะปลูกแล้วปลูกจริง ทำจริง ไม่ทิ้งประชาชน นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกมะเดื่อฝรั่งตออุทุมพร ก็สามารถที่จะ สอบถามเข้ามาได้ว่าเอ๊ะต้องทำยังไงมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อันไหนที่น้าหนวดพอจะทราบนะ น้าหนวดก็จะบอกให้หมดเลยแต่ไหนที่ไม่ทราบก็ต้องขอระยะเวลาในการหาข้อมูลนิดหนึ่ง นะครับน้าหนวดไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์น้าหนวดไม่ใช่นักวิชาการแต่น้าหนวดเป็นเกษตรนอกโรงเรียน เพราะว่าในโรงเรียนขี้ค้าน <laughs> นะครับก่อนจากกันวันนี้ฝากช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนช่องพี่เอ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ช่องพี่น้อยน้อยทำสวนแล้วก็ช่องเกษตรกรชาวบ้านและเจอกันน้าหนวดใหม่คลิปหน้ามีเรื่องราวเด็ดๆในการปลูกมะเดื่อแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้น้าหนวดลาไปก่อนสวัสดีครับอ้ออย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอุ้ยตายแล้วลืมไปโกะ ลืมอวยพรวันสงกรานต์
ค่ะอวยเลยค่ะ
นะครับก็ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทย ตรงกับวันสงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกท่าน มีสุขภาพพลานามัย ที่แข็งแรงแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรม ก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ แด่ตัวท่าน และครอบครัว คิดดี พูดดี ทำดี แล้วทุกคนจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางท่องเที่ยว เดินทางไปเยี่ยม ญาติพี่น้องผู้มีอุปการะคุณของท่าน ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ คลอดแคล้วจากภัยอันตรายต่างๆ มีความสุขมากๆในสงกรานต์ปีนี้ สวัสดีครับ สาธุเลยแม่โกะ
สาธ
สำหุรับวันนี้น้าหนวดลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อย โกะดนตรีแต่